สวัสดีค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ค่ะ สาวอุดรจอนสิแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้พี่นีได้มาทำคลิปสั้นค่ะ เพราะว่าคลิปยาวพี่นีก็เฮ็ดไปแล้วสองคลิปเนาะค่ะเนาะ คลิปสั้นพี่นีก็สิมาแชร์ประสบการณ์ในเกิดจากเรื่องของพี่นีเอง เกิดจากชีวิตของพี่นีเอง ไม่ได้เอาเรื่องของใครมาแฉ ไม่เอาเรื่องของใครมาประจานค่ะ พี่น้องค่ะ ประจานตัวเองนี่ล่ะ คือเป็นบทเรียนให้เอฟซีทุกๆคนได้เห็นว่า บุญบาปมีจริงค่ะ บุญบาปมีจริง เรื่องเกิดจากพี่นีเอง พี่นีสิมาเล่าสู่ฟังค่ะ ตอนที่พี่นีกำลังแยกทางกับสามีเนาะ ศาลตัดสินปุ๊บว่าพี่นีออกจากบ้าน พี่นีก็เริ่มหาผู้ชายผู้ใหม่มาดูแล เพราะว่าพี่นีบ่สามารถสิใช้ชีวิตคนเดียวได้ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศน่ะ ต้องมีใครดูแล ต้องมีคนพื้นที่ดูแล เฮาจั่งสิมีคนปกป้อง ดูแล พาไปนั่นมานี่ค่ะ แล้วบัดทีนี้พี่นีคบอยู่หั่นหลายคนอยู่ค่ะ เก้าคนค่ะ ที่พี่นีคบอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ เฮาทำงานอยู่ในร้านอาหาร เฮาก็มีโอกาสคบกับหลายคนได้ แล้วการพี่นีคบกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นก็มีอายุแล้วเด้อพี่น้องค่ะ อายุมากแล้ว แล้วก็คนที่ไม่พูดถึงก็ไม่พูดถึงนะ พี่นีพูดถึงแค่สองคนเด้อค่ะ พี่นีมีผู้ชายผู้หนึ่งมาคบเนาะ มีผู้ชายคนหนึ่งมาคบก่อนหน้านี้ที่จะมาคบแฟนปัจจุบันค่ะ แล้วก็คนผู้ชายผู้นี้เพิ่นมีอายุแล้วค่ะ แล้วผู้ชายของแฟนของพี่นีคนปัจจุบันเพิ่นอายุน้อยเนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้ผู้ชายผู้นี้ ผู้ชายคนแก่นี่พี่นีคบมาก่อน ทุ่มเท อยากได้อะไร ถ้าเขาให้ได้เขาก็ให้เนาะ แล้วก็ผู้ชายผู้นี้พี่นีเพิ่งคบกับเขา แล้วก็บ่ฮู้ว่าเขาดีหรือบ่ดีนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ผู้ชายแก่ผู้นี้ก็เลยว่า ลาวฮู้จักว่าพี่นีคบคนใหม่ ลาวเลยอยากให้พี่นีเลิกจากผู้ชายหนุ่มคนนี้เนาะ ที่เป็นแฟนปัจจุบันนี่ เพิ่นอยากให้เลิก เพิ่นเลยมาเสนอให้พี่นี จ้างให้พี่นีเลิกกับผู้นี้ การที่เกิดความฮักนี่จ้างกันบ่ได้ดอกค่ะ เอฟซีค่ะ จ้างบ่ได้ ลาวก็เอาเงินมาจ้างพี่นีค่ะ เอาเงินมาจ้างพี่นีให้เลิกกับผู้นี้ รวมเป็นเงินก็ประมาณเนาะ ของประเทศไทยเนาะ เงินแลกแล้วเนาะ 400,000 กว่าค่ะ แล้วบัดทีนี้ลาวใส่ซองมา ซองขาวมา พี่นีว่าบ่เอา จั่งใดพี่นีก็สิอยู่กับผู้ใหม่ค่ะ เพราะว่าพี่นีชวนเพิ่นแล้ว ชวนผู้ชายแก่ผู้นี้ว่ามาอยู่เมืองไทยนำฉันบ่ จั่งซั้นซี้ ลาวก็บ่อยากมา ลาวบ่อยากมา ลาวบ่อยากทิ้งประเทศของเขาเจ้า ลาวมีบ้านมีช่องเนาะ บาดนี้ลาวเลยเสนอเงินให้พี่นี 400,000 กว่าบาท ตอนแรกพี่นีก็ไม่ว่าจะเอาหรอก เขาก็ยัดใส่มือให้ ยัดใส่มือให้ ยัดไปยัดมาเนาะค่ะเนาะ พี่นีก็เลย อยากให้หลายกะสิเอา พี่นีเลยว่าจั่งซี้ บาดทีนี้ ต่อไปต่อมาเนาะ หลังจากเพิ่นเลยเสนออีก เพราะว่าพี่นีบ่ทันเลิกกับผู้นี้เด้ เพิ่นเลยเสนอให้อีกว่า สิ้นปีนี่ลาวสิได้เงินโบนัส ลาวสิให้เงินพี่นีอีกล้านหนึ่ง ล้านบาท สิให้พี่นีอีก แล้วให้เลิกกับผู้นี้ให้เด็ดขาดเลย อิหยังประมาณซี้ แต่ว่าพี่นีบ่ยอมเลิกกับผู้นี้ พี่นีก็ใช้ชีวิตกับผู้นี้นะคะ มาเรื่อยๆ เนาะ แล้วผู้ชายแก่ผู้นี้ พี่นีก็เลิกกับลาวมา แล้วก็พี่นีก็เลยชวนผู้ชายคนนี้มาเที่ยวเมืองไทย เขาก็เลยมาเที่ยว มาเที่ยวเขาเลยมักประเทศไทย เขามักว่าพี่นีมีที่สวยเนาะ เพิ่นเลยว่ามาสร้างบ้านจั่งซั้นซี้ พี่นีเลยวางแผนสิสร้างบ้านอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ บุญบาปมีจริงเป็นจั่งซี้เด้จ้ะ หัวเรื่องมันคือว่าบุญบาปมีจริง แล้วก็พี่นีได้ฮู้จักกับผู้สิมารับเหมาบ้านของพี่นี เขาเสนอราคา 2 ล้านกว่าค่ะพี่น้องค่ะ 2 ล้าน 2 ประมาณซี้ล่ะ แต่ว่าเขาเฮ็ดฮอดหลังคาปุ๊บแม่นบ่ค่ะ เขาเฮ็ดถึงว่าฮอดหลังคาปุ๊บ เขากะสิเชิดเงินพี่นีหนี เชิดเงินพี่นีหนี ก็ประมาณ 400,000 กว่าบาทนั่นแหละค่ะ บุญบาปมีจริงอีหลีค่ะ เอฟซีค่ะ เขาเชิดเงินพี่นีหนี แล้วกะพี่นีก็เลยคิดว่าตอนแรกพี่นีก็เกือบบ้าเด้ค่ะ เงินบ่แม่นน้อยๆ เงินบ่แม่นน้อยๆ เขาเชิดเงินพี่นีหนี เขาเฮ็ดหลังคาให้แล้ว แล้วเขาหนีเลย หลังคาบ่ฮู้ว่าเท่าใดค่ะ เอฟซีค่ะ แล้วกะ เขาก็บ่มาเฮ็ดต่อ พี่นีเกือบบ้าค่ะ เกือบบ้า เพราะว่าพี่นีอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ พี่นีก็สั่งความให้เอื้อยจั่งซั้นซี้ จั่งซั้นซี้ แต่ก่อนหน้าที่พี่นีสิไปสวิสเนาะ พี่นีโอนเอาเงินออกจากธนาคารใส่มือให้เขา พี่นีคิดว่า 500,000 พี่นีคิดว่า อันนี้เว้าแต่เรื่องเงินเด้อค่ะ FC ค่ะ ในคลิปนี้ เพราะว่าพี่นีอยากให้ฮู้ว่าบุญบาปมีจริง เขาเชิดเงินพี่นีหนี แล้วก็พี่นีก็เกือบบ้า อยู่ไม่เป็นสุข พี่นีได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง กลับมาดูแลบ้านที่กำลังสร้างไหมคะ FC ค่ะ บาดนี้พี่นีก็เลยคิดว่าเงินยังเหลืออยู่ เงินพี่นีหามายังเหลืออยู่ พี่นีก็เลยอยากสร้างให้มันแล้ว เขาสิเชิดเงินไปก็ซ่าง คิดไปคิดมาเนาะค่ะเนาะ พี่นีก็เลยคิดว่า เราไปเอาเงินกับคนอื่นมา เงินแบบที่ว่าเขามาจ้างให้พี่นีเลิกกับแฟนคนนี้ แต่พี่นีไม่ยอมเลิก นั่นคือเขามาเอาคืน FC ค่ะ เขามาเอาคืน ตอนนี้พี่นีก็สบายใจแล้ว เพราะว่าหยังติ คิดว่าใช้กรรมไปชาตินี้ดีกว่าเฮาสิไปใช้กรรมในชาติหน้าค่ะ บุญบาปมีจริงค่ะ กรรมเวรมีจริงเด้อจ้า FC พี่นีใช้ชาตินี้เลย ใช้แบบว่าพี่นีบ่เคยแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ให้ไผออกสื่อแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับใจพี่นีเนาะ เป็นเรื่องที่บ่อยากให้คนฮู้ เพราะว่ามันบ่โอเคกับชีวิตของพี่นี มันบ่โอเคกับจิตใจของพี่นีเนาะ พี่นีบ่อยากเว้า แล้วก็พี่นีก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ บุญบาปมีจริง จบลงเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พี่นีก็อยู่กับแฟนคนใหม่ คนที่พี่นีเลือกกับคนแก่คนนั้น พี่นีก็เลือกลาวจ้ะ พี่นีก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ คลิปละคำค่ะ FC ค่ะ สร้างบ้านเนาะ Construire construire la maison construire คือการสร้าง สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย